สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้สวนสบายดี ชาแนล พาพี่น้องมารดน้ำอ้อยนะคะ คันนา หลังจาก1อาทิตย์นะคะ หลังจาก1อาทิตย์เราก็มารดอาทิตย์ละครั้ง อ้อยคันนาก็จะยาวไปถึงฝั่งนู้นนะคะ ยาวไปถึงฝั่งนู้น ทางนี้เราก็ รดผ่านมาแล้ว หลุมหนึ่งเราจะปลูก หลุมละ2ข้อตานะคะ พี่น้อง หลุมละ2ข้อตา แต่ว่าเราตัดบ่อยมากนะคะ เห็นไหมที่รอยเราตัดออกไป เราตัดบ่อยมากนะคะ ตัดแบ่งปันท่อนพันธุ์บ่อยมากนะคะ แต่ละหลุมก็จะประมาณ20 ถึง 25 ลำได้ แต่ว่าเขาจะลำใหญ่มาก เพราะว่าเขาได้รับแสงแดดเยอะ อ้อยคะนา แล้วก็ไม่มีอะไรมาปลูก ใกล้เขา เพราะว่าเราจะปลูกห่างประมาณ เกือบ3เมตรนะคะพี่น้อง ห่างเกือบ3เมตร แล้วก็ตรงนี้ก็มีแล้วแต่ต้นจะมีมะม่วงแก้วขมิ้นแค่นั้น เราจะปลูกห่างมากนะคะ ปลูกห่างประมาณ3เมตรเลย ห่างกันมาก เกือบ3เมตรนะคะ2เมตรเกือบ3เมตร แต่ว่าแต่ละหลุมนี่ก็คือเราตัดไปหมดแล้วนะคะ เราตัดไปหมดแล้ว เราตัดแบ่งท่อนพันธุ์ไปหมดแล้ว แล้วก็เขาก็จะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ ตรงกลางกอนะคะ ตรงกลางหลุมเราจะตัดไปหมดแล้ว ประมาณ แต่ละหลุมนี่ไม่น้อยกว่า10ลำที่เราตัดออกไป ตรงนี้เราก็ตัดไปแล้ว ตรงนี้เราปลูกต้นเดียวนะคะ ก็คือเราจะจำได้ว่าเราปลูกหลุมไหนกี่ต้น ตรงนี้เราปลูกต้นเดียว เพราะว่า ช่วงหน้าฝนเราจะเพาะไว้ แล้วก็เอามาลงปลูก แล้วแต่ช่วงอย่างนี้นะคะ แถวนี้เราก็จะปลูก2ต้น2ต้นไป หลุมนี้ก็ปลูกต้นเดียว หลุมนี้ก็ปลูกต้นเดียว เมื่อก่อนท่อนพันธุ์เราจะไม่มีเยอะนะคะ เพราะว่าเราซื้อมา ลำเขาก็จะเหลืองมากนะคะ ถ้าหีบก็จะหีบได้แล้ว แต่ว่าที่สวนก็ยังไม่หีบนะคะ ที่สวนก็ยังไม่หีบ แต่ละหลุมก็จะประมาณอ้อยก็จะประมาณ30ลำ 20ลำได้ 30ลำได้ แต่ละหลุม อย่างเช่นหลุมนี้ อย่างเช่นหลุมนี้นะคะ หลุมนี้ก็ ไม่น้อยกว่า20ลำนะคะ แต่ละลำก็ ใหญ่มากนะคะ แต่ละลำ มีแต่ลำใหญ่ๆ เพราะว่าที่สวนเราก็ ทำปลอดสารพิษ ใส่เฉพาะ น้ำมูลไส้เดือนแล้วก็ น้ำแช่ขี้วัวอย่างนี้นะคะ เราจะทำปลอดสารพิษนะคะ ที่สวนเรา ก็มาลอกกาบให้อาทิตย์ก่อน มาลอกกาบให้ ตรงนี้จะเป็นอ้อยตามคันนา เราก็ปลูกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เราก็ปลูกแล้วก็ รดน้ำไปเรื่อยๆลำนี้ก็จะใหญ่มากเท่าขวดน้ำเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นเราก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเขามากมาย อะไรก็มากไม่ดูแลมากมายก็ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ รดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็น อ้อยคะน้าที่ใหญ่ แต่ก็จะล้มนะคะเพราะว่าลื่นใบเขา ลื่นใบอ้อย ใบอ้อยเขาจะเยอะมากเพราะว่าเรา ลอกกาบออกมาใช่ไหมคะ ตรงนี้ ลำเขาจะใหญ่มากนะคะ เขาจะงอกขึ้นมาใหม่จากต้น จะเป็นอ้อยคะน้า ถ้าอ้อยเราปลูกห่างเขาก็ จะมีพื้นที่ในการกางแขนกางปีกออกมาเยอะ เขาก็จะขึ้นใหม่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าทางสวนแบ่งปันท่อนพันธุ์ไปเรื่อยๆอ้อยก็จะลำใหญ่มากนะคะอ้อยสุพรรณบุรี50นะคะตรงนี้ อ้อยลำใหญ่มากนะคะ เราจะแบ่งท่อนพันธุ์ไปเรื่อยๆพี่น้อง ชาวรักเกษตรโทรมา เราก็จะแบ่งให้เรื่อยๆอย่างนี้นะคะเขาก็เลยงอกออกมาเรื่อยๆตลอด ตรงนี้ที่เราปลูกนี้ก็จะเป็นอ้อย RK03 นะคะปลูกใหม่ เราจะปลูก เขาก็จะไม่ค่อยงามมากหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี เขาก็จะไม่ค่อยงามมากปลูกได้ประมาณยังไม่ถึงเดือน ก็ประมาณ20วันนะคะ20วันได้ ตรงนี้เราก็ รดน้ำไปเรื่อยๆอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็บางอาทิตย์ก็ไม่ได้มารด แล้วแต่เวลายุ่งเวลาง่าย เพราะว่าที่บ้านเรานี่ก็มีงานเทศกาลเยอะ มี งานศพมั่งมีงานแต่งมั่งอย่างนี้นะคะ ก็ขอแรงกันเยอะอย่างนี้นะคะ แต่ว่าส่วนมากงานศพก็ไม่ได้ขอแรงแต่ว่าเราก็ต้องไปช่วย วันนี้ ก็ ให้พ่อบ้านไปเพราะว่าวันนี้เรา กลัวอ้อยเราจะตายอย่างนี้นะคะก็เลยมารดน้ำอ้อยหน่อย ถ้าไม่ให้แกไปเราก็ไม่ได้รดน้ำอ้อย อ้อยก็จะ มีลำที่อ่อนแล้วก็มีลำที่แก่มั่ง มีลำที่หีบน้ำได้ก็มีอย่างนี้นะคะ อ้อย8 เดือน9 เดือน อ้อย8 ถึง 9 เดือนนะคะอ้อยคะน้า เขาก็จะงามงามงามมากนะคะพี่น้อง งามมากแต่ละลำก็เท่าแขน อ้อยแต่ละลำนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะคะอ้อยแต่ละลำนี่คือเท่าแขนเลย ไม่ใช่เล็กๆอ้อยแต่ละลำนี่แล้วก็เขาก็จะได้รับแสงแดดเพราะว่าเราปลูกห่างใช่ไหมคะอ้อยคะน้า เขาก็จะได้รับแสงแดดแล้วเขาก็จะงามมาก แต่ว่าเขาก็จะขึ้นไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้มาทำหลักค้ำให้เขา เขาก็จะขึ้น ไปตามภาษาเขาเขาก็จะงงๆไป เพราะว่าเราไม่ได้มาทำ เสาหลักให้เขาแล้วก็ให้เขา มัดขึ้นแล้วก็ยึดเขาขึ้นไปอย่างนี้นะคะเราไม่ได้มาทำส่วนนี้ เราก็ทำตามธรรมชาติเลย ปล่อยเขาขึ้นไปตามธรรมชาติ ก็เราก็ขอแค่รดน้ำให้เขาอย่างนี้นะคะ ขอแค่รดน้ำให้เขาให้เขาได้เติบโตแค่นั้นพอ เวลามาเอาเสาเอาอะไรมาค้ำยันเราก็ไม่มีเวลามาทำ เขาก็จะงามมากนะคะงามมาก อ้อยคันนานี่งามมากนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องดูนะคะ สูงนะคะ แต่ละลำนี่ก็คือเหลืองอลามเลย แต่ละลำนี่เหลืองอลามนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่รับแดดนะคะเหลืองมากนะคะ คือเหลืองอลามเลยนะคะ อ้อยก็จะอายุ8 ถึงจะ 9 เดือนแล้ว แต่ว่าตรงนี้สวน ที่แก่แล้วเราก็ไม่ตัดนะคะ เวลาที่แก่แล้วเราไม่ตัด เราก็จะเอาไว้นี่ เราก็จะเอาไว้นี่ก่อน เอาไว้ตัดทีหลังนะคะอ้อยคันนา เราจะตัดในสวนก่อน เพื่อการดูแลเห็นไหมคะเรา ตัดแล้วเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆลำอ่อนก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเขาจะขึ้นมาแทนลำเก่าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆลำลูกก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ ลำนี้แก่ไปแล้วเราตัด ให้พี่น้องแบ่งปันท่อนพันธุ์ให้พี่น้องไปแล้วลำนี้ก็จะขึ้นมา หลุมนี้ยิ่งตัดตลอดค่ะพี่น้องหลุมนี้ยิ่งตัดตลอดเลยไม่เคยได้หยุดพัก ตัดตลอดก็ขึ้นตลอดนะคะอ้อยสุพรรณบุรี50ตรงนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะต่อ3ต่อที่10แล้วมั้งคะ เพราะว่าตัดตลอดตัดตลอดปีเลยค่ะ ตอนช่วงฝนก็ตัดช่วงฝนตัดตลอด ตัดตลอดเวลา หลุม2-3หลุมนี้ก็ให้ยิ่งตัดตลอดค่ะยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกแล้วก็ยิ่งลำใหญ่ไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราไม่ค่อยตัดเขาก็จะไม่ค่อยแตกเห็นไหมคะยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เนี่ยค่ะ ดูเข้ากับฝ่ามือเรา เห็นไหมคะ กำเกือบไม่หุ้มนะคะ ข้างล่างเห็นไหมคะ เหมือนไม้ไผ่เลยค่ะพี่น้อง ยังกับไม้ไผ่นะคะ เทียบกับไม้ไผ่ได้เลยนะคะทำรั้วได้เลย แต่ว่าไม่ใช่ไม้ไผ่เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50ที่ลำใหญ่ ใหญ่มาก แต่ละลำนี่ขึ้นมานี่ ไม่ใช่ลำเล็กๆเลยนะคะ ก็ไม่ทราบว่าที่สวนอื่นเขาจะลำใหญ่แบบนี้ไหม แต่ว่าที่สวนเรานี่ลำใหญ่มากนะคะอ้อยสุพรรณบุรี50ลำใหญ่มาก ค่ะ แต่ละลำนะคะไม่ใช่ลำเล็กๆนะคะยิ่งขึ้นมาใหม่ก็ยิ่งลำใหญ่ ยิ่งขึ้นมายิ่งขึ้นมา เรายิ่งตัดเขายิ่งแตกค่ะเรายิ่งตัดเขายิ่งแตก อันนี้ก็แก่แล้ว ลำที่เหลือง พอหีบแล้วอย่างนี้นะคะ ลำที่พอหีบแล้วก็มี เราก็จะลดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะลดน้ำไปเรื่อยๆเห็นไหมคะขึ้นมาก็ ยิ่งขึ้นมาก็ยิ่งลำใหญ่ ยิ่งขึ้นมาทีหลังก็ลำใหญ่ไปเรื่อยๆลำที่ขึ้นมา ใหม่ๆก็มีลำที่เก่าก็มี เขาก็พอหีบแล้ว แต่ว่าที่สวนคิดว่าจะให้เขาสุดเลย ให้เขาถึงสุดปลายเลยถึงจะตัด ถ้าตัดนี่ก็ช่วง สวนก็จะตัดช่วงประมาณเดือนเมษา ตรงนี้นะคะ ก็จะตัดตัวช่วงเมษาเพราะว่า ลำที่เขาขึ้นมาใหม่ก็เยอะแยะเลย แล้วเราก็จะเก็บไว้แล้วเราจะใช้เสียมนะคะในการตัด เราจะใช้เสียม สับลงไปตรงนี้เราใช้เสียมสับลงไปตรงนี้ถ้าอยู่ข้างนอกก็เอามีดตัดได้แต่ว่าข้างในเราจะเอาเสียม เข้าไปข้างในแล้วก็สับออกมา เพราะว่าเราจะต้องเก็บต้นอื่นไว้ แล้วเราก็รดน้ำตลอดอย่างนี้นะคะ รดน้ำเขาอาทิตย์ละครั้งไม่ได้เยอะหรอกค่ะเขาไม่ได้เรียกร้องว่า คุณจะต้องรดน้ำฉัน เท่านี้เท่านี้เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรพืช แต่ว่าเราจะรู้ตัวเองว่าเราควรจะให้เขายังไง ในเมื่อเรากินเขา ในเมื่อเราต้องการ ที่จะอยากได้ กำไรจากเขา อยากได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจากเขาเราก็ต้อง ดูแลเขา ให้เขามีน้ำที่พอเพียงที่จะหล่อเลี้ยงตัวเอง ไม่ใช่ ถึงเวลาเรา ไม่ให้น้ำเขา แล้วก็ไม่รดน้ำเขาแต่ว่าถึงเวลาอยาก ได้ผลผลิตมันก็ไม่ได้นะคะ อ้อยหนึ่งลำนี่ ถ้าลำประมาณนี้ นะคะ เราจะได้ถึง8 ขวด 8 ขวดขวดละ10 บาทนะคะขวดละ200 ซีซีหรือ180 ซีซี ลำหนึ่งเราจะได้ประมาณ80 บาทนะคะที่สวนทำมาแล้ว เดี๋ยววันหลังจะหีบให้ดูนะคะอ้อยลำแบบนี้แหละ เดี๋ยววันหลังสวนจะหีบให้ดู ปลูกอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50แล้ว เราจะคุ้มไหมหรือว่าจะขาดทุนไหม จะบอกให้พี่น้องนะคะว่าเราปลูกอ้อยมา4 เดือน อ้อย4 เดือนนี่เขาจะมีประมาณ10 ข้อตาแล้วนะคะอ้อย4 เดือน10 ข้อตาถ้าข้อตาละ2 บาทก็ได้ลำหนึ่งก็20 บาทนะคะ เราไม่ต้องคิดถึง20 บาทคิดแค่ลำละ15 บาทพอ ถ้าได้ลำละ15 บาทนี้ก็ไม่น้อยนะคะ พี่น้อง ลำหนึ่งก็15 บาท แล้วเรารออีก 4 ถึง 5 เดือน ให้เขาได้อายุ9 เดือน ให้เขาได้อายุ9 เดือนแล้วเราก็มาหีบน้ำ แล้วเราก็ไม่หีบน้ำนะคะ เราจะได้6 ขวดถึง7 ขวดนะคะ แต่ลำนี้ที่สวนจะบอกเลยนะคะ ว่าได้8 ขวดนะคะ ไม่ได้พูดเกินไปนะคะ ลำนี้จะประมาณ3 กิโลครึ่งถึง4 กิโลนะคะ พี่น้อง ตรงนี้ เราจะได้ประมาณ8 ขวดนะคะ ที่สวนเคยทำมาแล้ว แล้วที่สวนก็อ้อยก็12 ลำเราจะหีบน้ำได้5 โหล12 ลำ12 5เป็น60ใช่ไหมคะ เราคิดว่าเป็นลำละ5 ขวด แต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ลำละ5 ขวด เพราะว่าที่สวนเหลือไว้ขนาด600 มล ไว้กินอีก3 ขวด เพราะว่าเราหีบทุกครั้งเราจะเก็บไว้ทาน เราจะเก็บไว้ทานอีก3 ขวด หรือบางครั้งก็6 ขวด10 ขวดมั่ง เพราะว่าเราจะแบ่งปันให้ญาติๆให้คนแก่แถวบ้านทานด้วย แถวบ้านนี่เราไม่ให้ซื้อนะคะ แถวซอยเดียวกันนี่เราก็ไม่ให้ซื้อ เราจะแจกคนแก่เลยค่ะ พอเวลาเราไม่ได้ไปทำโรงทานเราก็เคยให้อย่างนี้นะคะ ที่สวนก็เคยให้คนแก่ทานมะละกอมั่ง มะละกอแล้วก็มะละกอสุกมะละกอที่ กำลังจะเหลืองจะสุกนะคะ ที่บ้านเขาเรียกมะละกอห่าม มะละกอเหิมใช่ไหมคะ มะละกอห่ามมะละกอเหิม เขาก็ไปแจกคนแก่ ก็ดีใจกัน คนแก่นี่ก็ดีใจกันยกใหญ่แล้วก็ ชมเรากันยกใหญ่เลยเราก็ได้อานิสงส์ก็คือคำชมของคนแก่นะคะ ที่สวนชอบให้คนแก่ทานเพราะว่า ส่วนมากนะคะ ส่วนมากลูกเขาก็ไม่อยู่ ลูกของแต่ละคนนะคะ ลูกเขาจะไม่อยู่บ้านเขาจะไปเมืองนอกกันทางนี้ แล้ว มีคุณย่าอยู่ หน้าบ้านข้างบ้านมั่ง คุณยายข้างบ้านแต่ว่าแม่เขาอยู่ข้างในแล้วก็เอาไปเอาให้ข้างบ้านแล้วก็ เขาก็จะเอาไปให้แม่เขาทาน แล้วเราก็ได้อานิสงส์ ถึงเราไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ทำบุญเราก็ให้คนแก่กินเราก็ได้อานิสงส์เพราะว่า ลูกๆเขาไม่อยู่ ลูกๆเขาไม่อยู่กัน เขาไปหาเงินหาทองอะไรของเขาเพื่อให้พ่อแม่ได้ใช้ ก็คือความแสดงความกตัญญูของลูก ก็คือก็เลยไม่ได้อยู่ดูแลพ่อแม่อย่างนี้นะคะ เขาก็ดูแลในเรื่องของการเงินเขาก็ส่งมาให้ แล้วเราก็ มีอะไรเราก็แบ่งปันคนแก่ เวลาเราลำบากเวลาเรามีอะไรเกิดขึ้น ก็จะได้อาศัยคนแก่มั่ง เวลาเราไม่รู้อะไรเราก็สอบถามได้ คนแก่ที่บ้านเขาใจดีแล้วเราก็ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เราปลูกอ้อยไม่ได้ขายเฉพาะอ้อยนะคะแล้วก็จะได้น้ำใจจากชาวบ้านด้วย ตรงนี้อ้อยตรงนี้อายุ3 เดือนนะคะ อ้อยตรงนี้อายุ3 เดือนนะคะที่เขาขึ้นมาใหม่ อ้อยยังไม่ถึง4 เดือนนะคะเพราะว่าเขาสมบูรณ์เพราะว่าเขาได้รับแสงแดดเขาก็ขึ้นมา แล้วตรงนี้ เราก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้อยไอ้3 เดือนกว่าจะ4 เดือนได้10ข้อตา10ข้อตาข้อตาละ2 บาทนี่ก็20 บาทใช่ไหมคะ แต่ว่าที่สวน หลุดเฉพาะหลุมนี้ หลุมนี้เราสับ ไปแล้วประมาณ15 ลำ เราเอาเสียมสับออกแล้วก็ไปปลูกสวนนู้นสวนข้างนู้นที่เขียวๆเราเอาไปปลูกแล้ว แต่ละหลุมเราขุดออกหมดแล้ว เราขุดออกหมด แล้วตัวนี้แล้วเขาขึ้นมาใหม่แล้วเราก็ขุดไปเรื่อยๆ เวลาพี่น้องสั่งท่อนพันธุ์มาเราก็ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆแล้วก็ แตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะ อ้อยนี่เขาก็บอกว่า ได้3 ตัวใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้ เราปลูก ปีที่2เขาก็จะได้ประมาณ ปีที่2เราได้ ไม่ใช่5 ตัวแล้วเหรอคะหรือ5หรือ6 ตัวแล้วไม่ได้น้อยตัวนะคะเพราะว่าเราขุดเรื่อยๆนะคะ เวลาลูกค้าสั่งมาเราก็ขุดขุดขุดเรื่อยๆเราไม่ได้เข้าไปสวนในเราก็เอาสวนนอกเพราะว่าเข้าไปยากสวนใน สวนในปลูกใหม่6 เดือน8 เดือนเราก็เข้าไปยากเราก็เอาอยู่สวนนอกอย่างเดียว แต่ว่าแบบว่ามันจะเสียอย่างหนึ่ง ลูกค้าบอกว่า ไม่เอาลำใหญ่มาก ถ้าลำใหญ่มากมันก็ได้จ่ายค่า อะไรนะค่าพัสดุ ลูกค้าเขาบอกว่าถ้าลำใหญ่มากจะได้จ่ายค่าพัสดุเยอะ เอาลำเล็กหน่อยแต่ว่าเรามาบำรุงเอาก็ได้ก็แบบนั้นก็ได้ค่ะเพราะว่าที่สวนเอามาก็ไม่ได้เมื่อก่อนก็ไม่ได้ เอาลำใหญ่มา ปลูกลำเล็กๆนี่แหละค่ะปลูกไปปลูกมาเขาก็ลำใหญ่เอง ที่สวนเอามาก็ไม่ใหญ่นะคะจะบอกให้เลยว่าลำแค่นี้ ลำแค่นี้ แต่ละท่อนแค่นี้นะคะแต่ละท่อนแค่นี้ เราปลูกก็ท่อนแค่นี้ ลำหนึ่งกิโลเดียว เราซื้อเข้ามาปลูก แล้วตอนออกมา ตอนโตมาแล้ว ไม่ได้เป็นแบบนั้น พอโตมาแล้ว พอเขาโตมาเขาไม่ได้เป็นแบบที่เราซื้อมา เขามีแต่แบบนี้ เขามีแต่แบบนี้มีแต่แบบ ลำเท่าขวดน้ำ600 มิลลิกรัม อย่างนี้นะคะ ก็ ฝากพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งให้สวนสบายดีด้วยนะคะเพื่อ เวลาสวนสบายดีมีวิดีโอใหม่ๆ มาแนะนำให้พี่น้อง ดู ว่าการปลูกอ้อยจะเป็นยังไง ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วย มีข้อสอบถามซักถามอะไรก็ซักถามสวนสบายดีมาได้นะคะ เพราะว่าเราก็ปลูกอ้อยมาประมาณ2 ปีแล้วเราก็ พอมีประสบการณ์แล้วถ้ามือใหม่ถ้าจะถามเรื่องอ้อยเรื่องอะไร ก็ซักถามมาได้นะคะ ซักถามสวนสบายดีมาได้สวนสบายดีก็ ถ้าตอบได้ก็จะหาคำตอบมาให้ ตรงนี้เป็นอ้อยเหลืองสิงคโปร์นะคะเราจะเก็บไว้หีบทานเอง ตอนนี้อ้อยเหลืองสิงคโปร์ไม่มีท่อนพันธุ์ให้แล้วนะคะเราก็แค่ให้พี่น้องดูแค่นั้น อ้อยเหลืองสิงคโปร์นะคะ แล้วก็มีเราเก็บไว้ประมาณ 5-6 หลุม เก็บไว้ทานตัวเองนะคะก็เก็บไว้ทานตัวเองนี่แหละ ก็จะไปหีบให้พ่อกับแม่ทาน เพราะว่าน้องชายไม่ได้ปลูกอ้อยสิงคโปร์ ตรงนี้ก็เป็นอ้อยแดงปาริชาติ อ้อยแดงปาริชาตินี่ก็ประมาณ20 หลุม ถ้าพี่น้องอยากได้ท่อนพันธุ์ค่อยทักมานะคะถ้าจะแบ่งปันนะคะ อ้อยปาริชาติก็มีประมาณได้ประมาณ20 หลุม ถ้าใครจะอยากเอาไปทาน สวนก็เอาไป ลอง เคี้ยวดูแล้วก็เคี้ยวง่าย หวาน หวานจัดเลยค่ะ หวานจัดมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อยสุพรรณบุรี50อีก ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ้อย RK03 นะคะเราปลูกได้ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะคะพี่น้องไม่ถึงเดือน ที่เรา ทำวิดีโอให้พี่น้องดูนะคะ พี่น้องไปย้อนดูวิดีโอได้นะคะ อาจจะเป็นอ้อย RK03 เรารดน้ำเมื่อวาน แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เรารดเฉพาะน้ำแต่ว่าก็ได้ใส่มูลไส้เดือนอยู่นิดนึง เอามูลไส้เดือนมาขาดอยู่ประมาณ 4-5 หลุมจะได้เอามาใส่อยู่ เราเอามูลไส้เดือนหว่านลงเลยเพราะว่าเราเลี้ยงไส้เดือนเองเราก็เลย ไม่ได้ประหยัดอะไรเพราะว่ามูลไส้เดือนก็มีมูลค่าเยอะอยู่ ก็จะแตกกอดีอยู่นะคะ ก็แตกออกประมาณ 4-5 ต้นได้ แตกออกมาประมาณ 4-5 ต้นได้นะคะได้แล้วประมาณ 4-5 ต้น อ้อย RK03 ตรงนี้ก็จะประมาณ100 หลุม อีก5 เดือน เราก็จะได้แบ่งปันท่อนพันธุ์ให้พี่น้องแล้วนะคะ ตรงนี้อีก5 เดือน ฝั่งนี้ ท่านใดสนใจก็พอมีแบ่งปันอยู่ค่ะ ท่อนพันธุ์อ้อย RK03 เราปลูก8 เดือนก็หีบน้ำได้ แล้วก็น้ำก็สีไม่เปลี่ยนเพราะว่า สวนทดลองหีบแล้ว อีกตัว2ก็6 เดือนก็หีบน้ำได้ค่ะ สีไม่เปลี่ยนนะคะ ความหวานก็ 18 ถึง 22 บิตเลย ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังสวนสบายดีนะคะก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป ให้ด้วยนะคะ ว่าควรปรับปรุงส่วนไหนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ